นี่มัน Toyota Camry สำหรับใครที่กำลังจะมองหาอาชีพเสริม คันนี้สามารถเอาไปรับลูกค้าที่มาจากต่างประเทศได้ เพราะก็ดูดียังดูดีเหมือนเดิม สวัสดีครับ ผมดอสนะครับจากดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับ โอ้โห holy crap brother นี่มัน Toyota Camry นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่สมัยก่อนผมรู้สึกว่าโอ้โหเอื้อมไม่ถึงเลยนะครับ ผมชอบเอาตัวนี้มาขายมากนะ เพราะว่ามันนั่งสบายนะ ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าหรือข้างหลังขับก็สบายแล้วแถมคันนี้ได้สเปคเดิมๆหมดเลย ใครจะไปใส่ล้อขอบ ยี่สิบ สิบเก้า เนี่ยผมสนับสนุนนะ เพราะมันเท่ดีนะ แต่คุณก็ระวังเงินในกระเป๋าของคุณหน่อยละกันนะครับ แล้วก็กดลงมานิดนึงนะ เรามาดูสภาพกันเลยดีกว่า ไฟหน้าใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในทั้งคู่ กระจังหน้านี่เงาวิ้งเลย ไม่ต้องไปขัดอะไรอีกแล้ว ไฟสปอตไลท์ด้านล่างเนี่ยเป๊ะ นะฮะ คุณไม่ต้องกังวล รถคันนี้ไม่ได้ออกต่างจังหวัดมาก่อน นะครับ แล้วก็สีเนี่ย clean clean เดิมๆ ล้อแม็กก็สเปคเดิมๆเลยนะทุกคน โอเค เรามาดูกันต่อไล่มาเลย สะอาดมาก clean มาก สภาพดี แล้วก็มาดูที่ไฟท้ายเหมือนกัน ไฟท้ายก็ไม่มีตำหนิ แดงก่ำใสกิ้ง ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพัน เบนซินตัว G นะ โลโก้ยังอยู่ครบนะครับ ไฟทับทิมไม่มีไม่มีเละเทะ ไม่มีเสื่องซึมครึ่งนะครับ รถทรงสวยท้ายไม่ห้อย แล้วที่สำคัญสำหรับใครที่กำลังจะมองหาอาชีพเสริม คันนี้สามารถเอาไปรับลูกค้าที่มาจากต่างประเทศได้ เพราะก็ดูดียังดูดีเหมือนเดิมนะครับ แถมวันที่คุณไม่มีงานเนี่ย เอาไปเที่ยวกับครอบครัวได้นะ แล้วแถมอีกอย่างหนึ่งราคาแค่ สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท ผ่อนเนี่ยประมาณ ห้าหกพัน เองนะฮะ เจ็ดสิบสอง แปดสิบสี่ เลือกได้หมด แล้วก็จัดได้เต็มจัดได้เหลือนะฮะ เอามาแค่ สองพัน ก็สามารถออกรถได้ หรือไม่มีสักบาท แต่คุณมีเครดิตกลางๆ คุณก็สามารถออกรถได้ มาดูกัน ไปดูข้างในกันดีกว่าต๊อปว่ามันเป็นไงบ้าง เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานเลย แล้วเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ ที่มีรอยเหี่ยวย่นตามอายุของเขานะครับ แต่นอกนั้นไม่มีตำหนิอะไรเลย มาลองนั่งดูหน่อย เบาะปรับไฟฟ้าผ่อน หกพันสี่ร้อย ได้ถึง แปดสิบสี่ งวดนะครับ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งไม่ใช่พื้นฐานของมนุษย์แล้วใช่ไหมตอนนี้ หมื่นห้าพัน นี่เราอยู่กันได้ไหม
ไม่ได้
ต่อเดือนไม่ได้นะ เมื่อก่อนอะ พื้นฐานคือ หมื่นห้าพัน แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว ซึ่งต๊อบก็สามารถผ่อนได้ แต่ต๊อบเขาขับปอร์เช่แล้ว เขาคงไม่ลดตัวลงมามองใช่ไหม ไม่ไม่สนใจใช่ไหมหรือว่าไม่ได้ขับ นี่สุดยอด อยู่เป็นนี่หว่าเรา นะฮะ โอเค เรามาดูไหนๆก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว พวงมาลัยเนี่ยจะมีตำหนิโซนตรงนี้นะครับ ที่เกิดจากการใช้งานจับแล้วเหงื่อใครมันกัดนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยไม่มีตำหนิเลย <coughs> ฟังก์ชันเปลี่ยนช่อง เอฟ เอ็ม เสียงต่างๆไม่มีนะครับ แล้วก็คอนโซลหน้าสภาพก็ดี รอยขีดข่วนไม่มีลำโพงไม่ทะลุนะเอาจริงๆนะต๊อปเมื่อก่อนอ่ะตอนที่พี่ขายแต่แคมรี่ตัวนู้นพี่มองว่าตัวเนี้ยเวลาเข้ามาครั้งหนึ่งอ่ะพี่จะรู้สึกว่าเป็นโคตรพิเศษ แล้วอยากจะไปใส่ล้อขอบ สิบเก้า ยางแก้มเตี้ยโหลดลงมา เราทันยุคแต่งรถ วี ไอ พี ป่ะไม่ไม่รู้จักใช่ป่ะมันจะมีขนมิงห้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเพชรระยิบระยับโหพี่ชอบมาก นะครับก็ถ้าไม่รู้ว่าเดี๋ยวต๊อปไปลอง search ดู วี ไอ พี สไตล์ยากุซ่าอะไรอย่างเงี้ย หล่อมากถ้าเอาคันนี้ไปแต่ง ดูแผงประตูกันแผงประตูคันนี้ผมบอกเลยว่าแม่งบ้า คนขับเนี่ยบ้ามากเขารักษามากเพราะอะไรวะเพราะรอยขีดข่วนไม่มีอันนี้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยรอยขีดข่วนถลอกอะไรไม่มีลำโพงอะไรไม่มีสภาพดีมากมาตรงเชิงบันไดก็สภาพดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ไปดูข้างหลังกันดีกว่ายิ่งเนี้ยบเลยนะครับเพราะว่าเบาะไม่มีรอยขาดเลยมีแอร์หลังให้นะครับแล้วก็แทบจะไม่มีคนนั่งทุกคนผมรู้ว่าหลายๆคนเนี่ยใฝ่ฝันอยากได้ตัวนี้แล้วก็ที่บ้านเรามีรถอยู่ถ้าคุณอยากเอามาแลกเนี่ย ยินดีเลยส่งรูปมาให้ดูก่อนว่าจะแลกได้ไหมหรือจะขับมาเลยก็ได้นะครับมาดูแผงประตูกันแผงประตู สภาพเนี้ยบรอยขีดข่วนไม่มี เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังกัน หมายถึงฝากระโปรงหลังนะฮะ นี่ เอี่ยมมากดำเมี่ยม อันนี้คือเดิมๆหมดเลยนะฮะ ยังอยู่หมด แล้วก็คุณไม่ต้องกังวล
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอด
โอเค เป๊ะมาก อันนี้ที่เขี่ยบุหรี่นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดอะไรให้ดู อันนี้ที่วางแขนสภาพยังดีอยู่มาต่อเมื่อกี้ iPhone ร้อน มันขึ้นเตือนเรื่องอุณหภูมิสำหรับใครที่ใช้ iPhone ถ่ายกลางแจ้งเนี่ยเพราะถ้าจะไม่มีเต็นท์ไหนถ่ายแล้วระวังด้วยเพราะมันร้อนนะครับ โอเคแผงประตูสวยมากจบ แล้วก็มาด้านนี้กันต่อ คอนโซลหน้าเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะสภาพดีหัวเกียร์อะไรต่างๆเบาะ ตามที่น้องเขาส่องเลย สภาพดีหมด เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันทุกคนแล้วก็ เงินเดือน หมื่นห้าพัน ขึ้นไปเนี่ยออกแล้วมันโอเคมาก แต่ถ้าเงินเดือน หมื่นสองพัน นะท็อปนะไม่สมควรออกรถคันนี้ไม่ใช่ว่าผมดูถูกคุณแต่เป็นเพราะว่าคุณจะไม่มีเหลือกินไม่มีเหลือใช้ไม่มีเหลือเก็บไม่มีจ่ายค่าทางด่วนไม่มีจ่ายค่าน้ำมันไม่มีไปทำกิจกรรมอย่างอื่นไม่มีเงินเก็บแต่ถ้าเงินเดือนคุณ หมื่นห้าพัน ขึ้นไปเนี่ยมันกำลังดีมากนอกจากอะไรรู้ไหม นอกจากคุณมีภรรยาหรือสามีช่วยผ่อนเงินเดือนภรรยาหรือสามีอีกคนที่ช่วยผ่อนเนี่ยสักหมื่นหรือหมื่นหนึ่งก็พอแล้วนะครับ รอยอาร์คทุกอย่างครบหมดฝาสวย ประมาณนี้ แล้วก็ สนใจเนี่ย โทรมาหาพี่พันธ์เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด K.อมรรัตน์ Line ไอ ดี S I W G Y ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ D อย่าลืมเติม S I ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะครับ แล้วก็มาลองขับได้นะ ที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที นะครับ คันนี้รับประกันไม่มีชนหนัก เอาบริษัทตรวจรถมาตรวจได้ไม่มีปัญหา แล้วก็แถมประกันของประกันฉุกเฉินนะครับของ Lemon Aid นะครับ Lemon Aid นะฮะให้คุณไปด้วยนะ ก็ประมาณนี้ใครที่กำลังหารถไม่แพงนะครับ เป็นรถคันแรกเนี่ยยิ่งต้องบอกผมเลย ผมจะดูแลคุณอย่างดีนะ เพราะว่าคุณอาจจะเพิ่งขับรถ หรือว่าคุณอาจจะโทษนะ คุณอาจจะขับมอเตอร์ไซค์มาก่อนแล้ววันหนึ่งเราเก็บตังค์ครบแล้วเนี่ย แล้วคุณอยากได้รถคันนี้มานานเนี่ยคุณมาคุณมาเอาเนี่ยคุณบอกผมด้วย ผมจะให้ทุกคนดูแลอย่างดี สอนทุกอย่างจนกว่าคุณแม่งจะเป็นวันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ